ต่อกันที่เกมสาวถ้ำนะทุกคน สาวถ้ำงบ สองพัน บาท ขอคิดก่อนว่าจะหมุนเท่าไหร่หรือว่าจะปรับเบ็ดดี <laughs> หรือว่าจะซื้อฟรีดี อ่า ให้มันหมุนไปก่อนละกัน วันนี้ขอสาวถ้ำแบบว่าปังๆ อือหือ เห็นบอได้แล้ว เก้าสิบหก นั่นได้แล้ว สามร้อยเอ็ด สุดยอดเลยพี่น้อง เข้ามาก็แตกตุบตับตุบตับโหลด สำหรับใครที่เข้ามารับชมนะทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณหลายๆจ้า เคเต็มเต็ม อู้หู เคพันเจ็ด เกินเบอร์มากทุกคน เงินรางวัลเมกะ สอง ไม่สิมันก็ต้องเป็นพันสิเนาะ ที่มาสองอย่าง <laughs> โอ้ my god ทุกคน หนึ่งเจ็ดสามสี่ ลุ้นหน้าแดงต่อนะเนี่ย โอ้ยบทจะเงียบมันก็เงียบ หน้าแดงแน่ๆเลย หน้าแดงแน่ๆเลย มันกำลังมาทุกคน มันกำลังมา นี่ นี่ สองพันห้าเจ็ดสี่ หน้าแดงสวย โอ้โห กำไรดีดมา สี่พัน เลยตอนนี้ สี่พันเจ็ด แล้วทุกคน รวมกับทุนเรา สองพัน นะ แล้วก็เป็น หกเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ว้าว หน้าฟ้าอีกแง่แง่ อีจะได้ไหมเนี่ย นี่ได้ห้าสิบหกบาท <laughs> ได้อีกสาวสี่ทุกคนคูณเจ็ดละอืมอีกร้อยได้อีกร้อยห้าสิบเจ็ด เอมาอีกสี่แปดสอง โอ้โห ปาดอีกจักหน่อยหอดหมื่นบ่เนาะ โอ้โหโอเวอร์เรนเจอร์ดีมากทุกคนไหลเป็นน้ำเลย ตอนนี้เราได้เจ็ดเจ็ดสี่แปดละ พันแปดสิบเก้านะซูเปอร์เมกะ มาเขียวอีกนิดหน่อย หนึ่งสามเจ็ดจุดห้าศูนย์ บทมันจะเงียบมันก็เงียบเนาะ อย่าว่ามันสิหยุดกึกซ้ำนี่เด้อ เฮ้ยเพิ่มเบ็ดเลยแล้วกันทุกคน จากสิบบาท ถ้าเบ็ดสิบบาทก็คือมันได้มันก็จะได้เยอะเลยนะเนี่ย แต่ถ้ามันไม่ได้เลยเราก็จะหมดไปอีก <laughs> คูณหนึ่ง โถ เคลงสวยมาก สามบาทละ โอ้ยคันตาทุกคน สักครู่นะ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ถ้าเสียงข้างนอกเข้าไมค์นะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะ หน้าแดงเอ้ย ห้าพันสี่สิบบาทพี่น้อง โอ้โห พอสิบบาท โอ้โห เพิ่มมาอีกสองเท่าเลยอะ เลิศมาก โอ้โห ทุกคน เงินรางวัลรวม super mega ตอนนี้เราได้แบบหมื่นสองอย่างเราได้ปะเนี่ยหมื่นสองเก่าหาหนึ่ง ซ้ำนี่ละเนาะ แค่นี้แหละนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า